ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทีมงานทนายตั้มโดยทนายรัชพลหลังจากได้รับทราบผ่านการไลฟ์ ในช่อง YouTube ของจำเลยที่2ว่าทางจำเลยได้ทนายใหม่แล้ว แต่ทนายใหม่ไม่ประสงค์จะเปิดตัวขณะนี้ และ ในวันที่ 8 มีนาคมที่มีการนัดหมายตรวจพยานหลักฐานก็จะได้รู้กันว่าทนายใหม่ เป็นได้สอบถาม ไปทางศาลมุกดาหาร ว่าทางจำเลยได้ทำการแต่งตั้งทนายใหม่เข้ารับคดีอย่างเป็นทางการแล้วหรือไม่ซึ่งคำตอบคือยังไม่มีการยื่นใบแต่งทนายใหม่แต่อย่างใดซึ่งการนี้เราสามารถมองได้3แบบ 1 รอฤกษ์ดี วันที่ 11 ตามวัน หายตัวของชมพู่ 2 รอวันที่ 8 มีนาคมทีเดียวเพราะประหยัดค่าเดินทางไปศาล 3 รอวันที่ 8 มีนาคมทีเดียวเพราะต้องการประวิงเวลาโดยอ้างว่าเพิ่งแต่งทนายขอเวลาศึกษาสำนวนอีกหน่อยหากเป็นอย่างหลังคลิปที่จำเลยอวดอ้างว่ามีทนายแล้วน่าจะเป็นประโยชน์ได้ในแง่ว่าจำเลยและทนายใหม่พยายามจะตบตาหลอกลวงศาลจำเลยจะกลั่นแกล้งให้ทนายชุดเก่าต้องมีการมีภาระผูกพันไปอีก2 เดือนหรือไม่นั้นอีฉันไม่ทราบได้แต่ที่แน่ๆคือจำเลยไม่รักษาคำพูดและไม่มีจิตใจสำนึกถึง ผู้อื่น เพราะ ถ้ายังไม่แต่งตั้งทนาย รอวันที่ 8 ทางทีมทนายเก่าอย่างไร เสียต้องควักเนื้อส่งคนไปสแตนบายเอาไว้ กันจำเลยเล่นมุกว่าทนายทิ้งคดีแล้วย้อนมาร้องมารยาททนายอีฉันเคยเห็นแต่ทนายเขี้ยวตันน่ะเอาเปรียบลูกความ เพิ่งเคยเจอ ทนายทั้งทีมโดนลูกความในคดีที่มีอัตราโทษหนักถึงประหารชีวิตเอาเปรียบก็คราวนี้แหละความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มาอีกแล้วคอนเทนต์สายลับกกอก เปิดโดยมุนีและขยี้โดยธนันวงเล็บธนันผู้ไม่เคยได้เปิดเรื่องใดๆก่อนคนอื่น เปิดตามเขาทุกทีแล้วค่อยเมาว่าผมรู้มาก่อนแล้วเรื่องเดียวที่ธนันเปิดก่อนเพื่อนก็คือทนายออ่าง กาก เปิดนำ จนชัยพลน่ะชวดทนายฝีมือธนันล้วนๆสำหรับอีชั้น ความสำคัญของเรื่องสายลับกกอกนั้นหรือสายลับกิ๊กก๊อก นี่ไม่ได้อยู่ที่มันเป็นใคร มันได้ความลับอะไร เพราะ ไม่น่าจะใช่ เรื่องเกี่ยวกับคดี แค่เรื่องภาพหลุด นิสัยแย่ๆ หรือเสียงด่า คนอื่นหลุดสำแดงนิสัยแย่ๆ ของจำเลย นั่นไม่ต้องหลุดหรอก เขารู้กันมาตั้งนานแล้วล่ะลุง แต่ความสำคัญมันอยู่ที่การมาเปิดโปงสายลับแบบปิดๆ ของธนันนี่แหละ ที่สำคัญสำคัญยังไงเหรอคะ มันสำคัญที่ธนัน จำตอนที่พร่ามจนเกิดปัญหา เหมือนเมื่อตอนเปิดแพรมๆทนายออ่าง ได้หรือเปล่า ทำให้ชัยพลพังยังไง ในเมื่อทุกคนในกกอกรู้ ชัยพลรู้ จับได้คาหนังคาเขา แต่คนที่กกอกน่ะเลือก ปิดไว้เพราะเลือกรักษาภาพลักษณ์ แต่วงแหวนดันเอามาประจานเพราะอยากอวดว่ารู้เยอะ ประจานอย่างชาญฉลาดแบบมุนีผ่านค่ะ แต่ประจานแบบอวดเก่งอย่างธนันน่ะ มันจะพากันล่ม นำความแตกแยกมาให้วงในกับวงนอก และวงใน จะระแวงกันเอง ใครวะไปขอเงิน FC ทำให้เสื่อมเสีย ใครวะแอบขายข่าวมานานแล้ว และที่สำคัญน่ะ การ มาแพรมทำให้ FC เริ่มเดา และเราก็รู้ว่า FC ชัยพล ไปทุกช่อง แนะนำ สอดทุกเรื่อง เดี๋ยวสงสัยใครก็จะไปไล่บี้ในไลฟ์ของช่องนั้น ให้ตะบะแตกกันอีก การทะเลาะ ความระแวงจะขยายเป็นวงกว้าง เพราะฝีมืออวดรู้ของธนันอีกจนได้ บางคนน่ะโง่แล้ว อยากนอนเตียงยังพอนอนได้ แต่โง่เตี้ย แล้วอยากนอนเตียง ลำบากหน่อย ต้องตะกายอีกเยอะ กว่า skill จะถึงมุนีหรือเทียบชั้น ชูชู ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันนี้ ได้คุยกับทนายหรือได้รู้บางอย่างที่สะทกสะท้านใจว่านอกจากทนายรับทำคดีกกอกฟรี มีแต่เสียงด่า เสียงคัดค้าน เสีย FC ไปกลุ่มใหญ่ แต่ยังมุ่งมั่นทำตามหน้าที่เพราะแยกแยะแพะกับสันดานแพะออกได้ ยังมีทนายบางคนในทีมถึงขั้นจะเตียงหัก เพราะ เมียรักไม่อยากให้ข้องแวะ แต่ทนายก็คือทนายวิชาชีพ ลูกความมาก่อนขาเตียงเสมอ แอบแอบซ่อนๆช่วยทำ ซวยเตรียมคดีวางแผนสู้คดีกันมา จนถึงวันที่เตียงไม่หัก แต่ต้อง ถอยหมอนไปต่อไม่ไหว แพะตัวร้ายส่งกลิ่นสาบสาง แรงจนหมดใจ ขืนดั้นไป อาจจะพังทุกฝ่าย ตายทั้งทนายทั้งแพะ สู้แยกทางดีกว่า แพะได้ไปหาหมอใหม่ ที่อาจจะรักษาอาการสันดานเสียได้ดีกว่า ทีมทนายเก่า อาจจะเจอคนถูกโฉลก ศีลเสมอเข้ากันได้ดีกว่า หนักแน่นกว่า ดีกว่าเรา วงเล็บที่สันนิษฐานว่าคนใหม่น่าจะดีกว่าเรา เพราะสมุนแพะพากันชัยโยว่า ไล่เอี้ยออกไปจากชีวิตแพะได้แล้ว แปลว่าเขามองว่าพวกเรานั้นเลวทรามต่ำช้า ไม่ควรคู่จะทำงานฟรีให้แพะ ดิฉันสะท้อนใจ เพราะโดนกับตัวเองเหมือนกัน ที่คนในครอบครัวเพื่อนฝูง ทางเมืองไทยนั้น พอรู้ว่าต้องช่วยงานทนายในคดีนี้ ทุกคนห้ามปราม อย่าไปยุ่งกับคนบาป อย่าไปช่วยคนเลว มิใหญ่ที่อีฉันจะพยายามอธิบายว่าต้องแยกแยะคดีกับนิสัย ไม่ค่อยดีของแพะออกไปจากกัน เขาทุกข์มาน่ะ ขอให้ช่วย ถ้าเราช่วยได้ เราจะดูดายได้หรือ มันผิดจรรยาบรรณ แต่วันนี้น่ะ เรากลายเป็นตัวเหี้ยในสายตาเขา เราก็ไปค่ะ แต่ก่อนไปน่ะ ขอจัดหนักจัดเต็ม จะได้เหี้ยสมคำเขา แอบด่าเราลับหลังมานาน อีฉันน่ะ จริงใจกับตัวเองเสมอ ช่วยจริง เกลียดก็เกลียดจริง ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ เกือบจะถูกต้องทั้งหมดที่จำเลยไม่สามารถดูแลทุกคนได้ทั่วถึง เพราะต้องคิดถึงคดี นึกถึงปัญหาของตนเองก่อน ส่วนยูทูบเบอร์เจ้าของผลิตภัณฑ์ก็win-win กันนี่ ฉันได้ คุณก็ยิ่งได้มากกว่า ยูทูบเบอร์ที่เข้ามาก็ได้ไปเยอะนี่ และทนายก็เสียเงินจ้างมาทำงานนี่ อันนี้อีฉันว่ามันก็ตรงไปตรงมาดีแหละ แต่ถ้าต้องคิดถึงคดีตัวเองก่อน ทำไมถึงยังทำตัวเป็นตะกั่ว ไม่รู้ หลอม ชิวๆนั่งเฟียส ตอบคนนั้นคนนี้ แทนที่จะรีบๆแต่งทนายชุดใหม่ ปรึกษาหารือจะวางแนวทางคดียังไง ยังเอ้อระเหอรอยชาย ไปนั่งร้องเพลงเป็นวณิพกตามห้างได้สบายใจเชิบเชิบ แต่พอเขาทวงถามว่ามีเวลาถนอมน้ำใจคนอื่นไหม ดันบอกว่าต้องดูแลตัวเองก่อน ย้อนแย้งไปไหมสมพร จริงๆเขาไม่ได้อยากให้คุณไปแก้ปัญหาให้ใคร น้ำใจบางทีมันแค่พูดถึง ถามถึง เป็นไงบ้างอะ อะไรแบบนี้ นี่แต่ละอย่างคุณจะให้คนที่มาคบคุณ รักคุณเป็นพี่น้อง ต้องเข้าใจปัญหาของคุณ แต่คุณไม่อยากรับฟังปัญหาของเขาบ้างเลย มันเหมือนกับคุณนั่นแหละ เรียกร้องสูง จะเอาตามที่ตนคิดเท่านั้น ไม่เคยเปิดใจให้ใครจริงๆ แล้วเห็น skill การทิ้งระเบิดแบบแตนๆไหมคะ ไอ้ประเภทที่ว่าป้ารู้ แต่ป้าไม่พูดไม่เคยว่าใคร ทีนี้น่ะเอาละสิ YouTube รอบบ้านน่ะสะดุ้งกันเลย เลิกลัก ใครไปทำอะไร ให้ป้ารู้วะ ทีนี้น่ะจะซุบซิบนินทากันน่ะ อึ่งมี่ นี่แหละปากไม่ดี พูดแล้วทำให้เรื่องยาว เหมือนตอนทนายเท แทนที่จะเคลียร์กลับไหลยืดเป็นเหล็กไหล ให้ทนายพรีชื่อเสียง สังเวยความปากเก่ง แจ้ว แล้ว เจ้ยเจ้ย ยายา ทั้งสองผัวเมีย ยิ่งเคลียร์ยิ่งยุ่ง